นาฬิกาชีวิตเนี่ยเข้าไปจับ เด็กเขาจะได้รู้ว่าเด็กเขามีมุมมองบางคนบางกลุ่มก็เสนอชุมชนนี้นั้นเราเราก็มากรุ๊ปกันว่ามันควรจะเป็นยังไง เวลาไหนควรเราควรที่จะลงพื้นที่ไปพัฒนาร่วมกัน ก็นำสองเครื่องมือเนี่ยไปพัฒนา ก็เลยมติก็คือว่าเราก็เลยเลือกชุมชนโนนแดงโนนม่วง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นชุมชนที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยด้วยครับ อันนี้คือเหตุผลที่สรุปก็คือเราจะเลือกลงพื้นที่นี้เพราะมันมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ ในส่วนในส่วนประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมาก็คือคือในเรื่องของของที่อาจารย์บอกว่าที่ที่แต่ละชุมชนวงเล็บคณะอันนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นข้อมูลเดิมที่ยังไม่ได้ปรับครับ น่าจะเป็นข้อมูลตั้งแต่ชุดแรกนะครับ ที่ว่าชุมชนนี้คณะนี้คณะนี้อันนั้นคือตอนนั้นน่าจะเป็นอันเก่าครับอาจารย์ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของทักษะในการอบรมนะครับ เราก็จะมีทักษะมีมีหลักสูตรอบรมก็คือตามตามหลักเครื่องมือแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็ก็สามารถกำหนดเวลาประมาณ สาม วันนะครับ มีการกำหนดลงพื้นที่เชิญปราชญ์ชุมชนมา แล้วก็พอลงพื้นที่จริงอ่ะเราก็ให้เด็กอ่ะลงไปฝึกปฏิบัติเลยนะฝึกปฏิบัติในการสำรวจโดยโดยเราจะมีเราจะมีแบบเหมือนแบบสอบถามปลายเปิดให้แบบสอบถามปลายเปิดให้เด็กเนี่ยไปไปมีแนวคำถามให้ว่าเด็กยังไง แต่ว่าเราอาจารย์ที่เป็น coaching ก็จะไปด้วยนะครับ เด็กเขาก็จะฝึกกระบวนการตั้งคำถามการการเทคนิคใช้ทักษะการสืบเสาะสืบเสาะคือเป็นทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือการสืบเสาะหาข้อมูลนะครับ โดยมีการใช้ พี บี แอล ก็คือคือ problem based learning คือคือปัญหาเป็นฐานนะครับ ในเรื่องของ ซี บี แอล เรื่องของชุมชนเป็นฐานเข้ามาประกอบนะครับ อันนี้ก็นำทักษะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมาใช้นะครับ ส่วนส่วนประเด็นอื่นๆก็เราก็จะไปปรับเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของของข้อมูลให้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นตามที่ผู้ทรงเสนอแนะนะครับ ที่ที่มีรายละเอียดที่ที่ให้ลุ่มลึกแล้วก็กระชับนะครับ แล้วก็สื่อถึงอย่างเช่นข้อมูลเชิงสถิติต่อ